นั่ง
เป็นศอก
โอเคร้อนมือขวาอย่างเดียวไอ้ยาวขึ้นไป
แพ้น็อกในยกหนึ่ง
นั่ง เออ
พี่แกะนวมแกะก็จับออกก่อนก็ได้
อย่า
มึนนิดหน่อยครับแต่เขาแต่รู้ตัวแล้ว
แกะนั้นใส่กล่อง
มือขวาบอกเลยว่าระวังระวังระวัง
ให้นอนให้นอนให้ นอนราบ
ไม่ไรเก้ไปลบไปอยู่กันนี่ก็ลบกันนี่มันอ่านลงเลย
เดี๋ยวแกะไอ้ดีแล้วเดี๋ยวให้เขานอนดูไอ้นี่เนาะเอาไอ้นั้นสักหน่อยเนาะ
ได้ได้ โอเคครับผม
save save ไว้หน่อย
มงคลลงมาเลยมั้ง ไอ้อาบน้ำมงคลก่อน
แล้วก็นอนราบแล้วก็เอา
เออ มึน รับจะไม่รับปืนเต็ม บอกเลยว่าระวังระวังระวังสงสัยกับมันไส้ เออยินเดียวนี่เลยเต็มเต็ม
ถอดนวมถอดกระจับถอด ankle ก่อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งนั่งนั่ง
ที่
เปิดยังเปิดแล้ว ยัง เดี๋ยวให้น้องเขาให้ออฟแป๊บนึงนะพี่เนาะ
ได้ได้ได้ครับ
อ่า save save ไว้
แค่นี้
ไม่ไม่ได้สอบหนักว่า รู้ว่าหนักหนักอย่างเดียว เออตั้งใจนะ
ครับผม
เออก็
ครับ
อยู่ค่ายนี้ก็ดีแล้วนะ เออ ได้หน้าแล้วอย่าลืมข้างหลัง
ครับผม
ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ นะ
ครับ
จำคำพูดไว้
ครับผม
สอบโดนไหมวะ
โดนครับ
โดนไหนโดนนี่เหรอ เหรอ โอเค
เตรียมเลย
เอา พักแล้วก็ซ้อมต่อเลย
อันกินเท่าไหร่
เข้ามา
แต่ค่าไหนของ
เงิน เงินนะ
ของไปไฟ
มันยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่ครับผม
ก็เนี่ยครับ จะไปใส่ไฟเดือดหรอ
อะไรเรื่องมา
ใครที่ ใครนะสาวไว้เหรอ
ไป ให้เมื่อกี้ศอกใช่ไหมขวาหรือซ้าย ศอกซ้าย
ต่างมาจากบ้านสอง
ไอ้ศอก
ไปสัมภาษณ์เรา
ตอนนอกผมบอกแล้วเมื่อกี้ศอกซ้าย
เสียว เมื่อกี้เขาบอกว่าพันเวียน
เออ แล้ว
แล้วครับผม
ใคร
ครับ
มันมีแต่เป็น
ของสว่างครับผม
ขอขอได้ไหม ขอได้ไหมวะ
สอนสอน สวัสดีครับ
เฮ้ยนายอำเภอคนนี้
ตัดเลยไม่ไม่
ครับ
ทำได้ครับผมครับผม
เอาหน่อยมั้ยเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
สวัสดีครับไทย
ครับ
นัดสาวไว้เหรอครับ
ครับ
มีธุระไปไหนเนี่ย
เปล่าครับผมมันได้จังหวะพอดีแล้ว
เป็นเป็นแผนที่วางมาจากค่ายเลยไหมเตรียมหมัดเตรียมศอกมา
ใช่ครับผมเป็นแผนตอนแรกว่ายังไม่ออกยกหนึ่งยกสองว่าจะดูเชิงไปด้วยแต่มันพอดีมันได้จังหวะแบบจังหวะพอดีเลยผมก็เลยแบบใส่เต็มที่เลยครับผม
เป็นเป็นศอกใช่ไหมครับ
ครับผม
ไหนทำให้ดูอีกทีหน่อย
ครับ
ไหนสองไหน
เออ
ใครเป็นคนสอนสองนี้ใครใครเป็นคนสอน
พ่อหวังครับ
พ่อหวัง
ครับ
สมหวังอ่ะนะ
ครับผม
โอ้ยใครเลย
แล้วตามตามแผนที่วางมาเนี่ยอยากจะเล่นยกไหน
ก็จะจะได้ยกยกสามยกสี่ครับผม แต่แต่นี่มันได้จังหวะพอดีมันแบบมือก็แบบมาพอดีก็เลยแบบใส่เต็มที่เลยครับผม
นี่แข่งมาด้วยนี่วันนี้
ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับ
อาชีพทองบาทหนึ่งครับ
ทองบาทหนึ่งที่ใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งก็หกหมื่น
หกหมื่นแล้วใครแต่งแต่งได้เลยมั้งแต่งได้เลยมั้ง
ครับ
แต่งแต่งงานได้เลยมั้ง
ครับผม
คิดว่าร่างกายของเราไฟนี้กับไฟที่แล้ว ดีขึ้นไหม
ไฟนี้ดีกว่ากว่าเยอะเลยครับดีกว่าไฟที่แล้วเยอะเลยครับผม
แล้วอย่างยังไงเป้าหมายหลังจากนี้ยังไงบ้าง
ก็เป้าหมายของผมก็คือแบบอยากไปชกวันครับผมอยากทำให้ เอฟ ซี กลับมาเชื่อใจอีกครั้งครับผม
เพราะว่าไฟสุดท้ายฟอร์มไม่สวยเท่าไหร่
ใช่ครับไฟสุดท้ายเราฟอร์มไม่ค่อยสวยแต่ก็อยากจะไต่เต่าขึ้นไปวันครับผมไต่เต่าไปต่อยต่อยวันนะครับผมอยากในอนาคตครับ
คิดว่าอีกสักกี่ไฟครับคิดว่าอีกสักกี่ไฟ
ก็ไฟตรงไฟนะครับผม
อย่างคู่ต่อสู้ที่เราแพ้ในวันคนคนล่าสุดคือทานซินเงี้ย
ใช่ครับ
rematch เลยไหม
ก็ยังครับต้องยังยังครับผมยังครับ
พี่หลองพี่หลองติวเข้มอะไรให้เราบ้าง
ก็ติวเข้มครับซ้ายเจอซ้ายมือห้ามตกครับผมกลัวเขาเตะก้านคอและยังเขาก็แบบสูงกว่าเราด้วยครับผมก็ระวังก้านคอแบบมือห้ามตกครับผมครับ
ก็คือเป้าหมายของเราคืออยากจะทำฟอร์มในรูปแบบห้ายกก่อน
ใช่ครับอยากจะทำฟอร์มในรูปแบบห้ายกก่อนเพื่อที่แบบให้แฟนมวยกลับมาเชื่อใจกับใจผมอีกครั้งหนึ่งครับว่าสามารถที่จะแบบไปวันได้ครับผม
แล้วลูกพี่เราเสียแขกพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็เสียแขกแกพูดว่าเอ่อต่อยตามที่เราแบบวางแผนไว้เลยแล้วก็อย่างหนึ่งมือห้ามตกเพราะเขาก้านคอเตะก้านคอไว้ครับผมครับผม
เดี๋ยวร้องอาชีพเท่าไหร่
อีกกี่ไฟต์กลับไปวัน
ครับสวัสดีครับวันนี้
ก็อีกสองไฟต์ครับ
บวกหน่อยครับอาไทยนะครับนี่
ไฟต์นะ อันนี้อาชีพใครครับ
อาชีพเจ้าไทยครับ
มาดูคู่ต่อไปครับ
พี่หลองเหรอครับของผมส่วนตัว
เท่าไหร่เท่าไหร่